โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอะวันนี้เราอยู่ในเกม Monster Ghoul นะ ซึ่งวันนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่ควรรู้และควรระวังกันก่อนดีกว่านะ นั่นก็คือเรื่องที่ RC หายกับคากุเนะหายนะผมนะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยนะผมนะ ตรงนี้เลยนี่ นะผม กดเข้าไปที่คากุเนะนะผม และทุกครั้งเนี่ยที่เราซื้อใหม่นะครับผม มันมีโอกาสหายนะครับผม ถ้าเราไม่ฝากคากุเนะไว้ที่ Inventory นะครับผม หรือว่าในคลังนั่นเองนะ แล้วก็เรื่อง RC หาย ซึ่ง RC หายเป็นเรื่องปกติครับผม ทุกครั้งที่คุณใช้เงินเยนซื้อคากุเนะใหม่นะผม RC มันจะหาย ยกเว้นคุณจะใช้ Robux ในการซื้อนะครับผม นะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเลย ผมจะซื้อคากุเนะนะผม โดยที่ไม่เอาคากุเนะที่ตัวเองใส่อยู่ไปฝากไว้ในคลังนะผม แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ คากุเนะที่ชื่อว่าโทกะของผมที่ใส่อยู่ตะกี้ครับผม ขึ้นคำว่า buy ครับ แล้วก็ค่า RC ครับผม หายครับผม ตะกี้มีค่า RC เท่าไหร่130,000นะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ 900 กว่านะครับ คากุเนะหายก็เพราะว่าไม่ยอมฝากอันที่ติดตัวนะผมไว้ในคลังนะครับผม เหตุการณ์นี้มันก็จะเกิดขึ้นได้นะผมสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้โดยที่ไปซื้อใหม่เลยนะ ส่วนค่า RC หายก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าค่า RC สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะผมนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าสายฟรีนะ ก็ต้องทนทรมานฟาร์ม หรือว่าปล่อยบอทอะไรกันก็ว่าไปนะ ส่วนถ้าไม่อยากให้หายก็กด Robux ซื้อได้นะครับผม โอเคครับ ก็มาดูวิธีซื้อที่ถูกต้องนะผมไม่อยากให้คากุเนะหายนะผม อย่างแรกคือเปิดหน้า Inventory ขึ้นมา แล้วกดคำว่า swap นะผม SWAP นะผม แล้วก็รอนะผม มันจะทำการฝากนะ ซึ่งชัวร์ไม่ชัวร์ว่าฝากแล้วก็ให้กดเลข1นะผม จนกว่ามันจะขึ้นคำว่าyou don't have weapon equipped หลังจากที่ฝากเสร็จแล้วเราก็จะไม่มีอาวุธนะผม แล้วก็ทำการซื้อได้เลยนะ ใช้เงินเยนซื้อได้เลย แล้วค่า RC ก็จะหายเหมือนเดิมนะผม แล้วก็ได้คากุเนะแบบว่าไม่เสียคากุเนะมาแล้วนะผม เพราะว่าเราเอาอันที่มีไปฝากแล้วนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะผมนะ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะผม เพราะว่าเสียงเริ่มแหบแล้วกู <laughs> นะ โอเค